สวัสดีครับ คันนี้มาพบกับ Honda Cb หนึ่งพันหนึ่งร้อยex นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว แปดพันห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ รถสภาพสวยนะครับ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ มีแหลกข้างนะครับ มี crash bar นะครับ นอกนั้นสภาพรถเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ คันนี้รถสไตล์จิโก้ญี่ปุ่นนะครับ สวยเลย ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยสภาพใหม่จาก เค พี Pro Superbike ครับ